ยี่สิบเอ็ด Day Challenge TFEX เพิ่มพลังพอร์ตด้วย Future and Option รู้สึกยังไงกับการลงทุนแบบเดิมๆ ที่ต้องรอลุ้นแค่ตลาดขาขึ้น อยากเพิ่มโอกาสให้พอร์ตลงทุนของเราปังและแกร่งขึ้นกว่าเดิม
วันนี้ก็เลยอยากจะมาชวนเริ่มต้นวันแรกกันของ ยี่สิบเอ็ด Day นะครับที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องของตลาด TFEX
ถ้าสมมุติว่าเราถือหุ้นไว้เฉยๆ แล้วหุ้นตัวนั้นน่ะร่วงสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย
ครับ
อ๋อ ลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
แต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้เครื่องไม้เครื่องมือ ยกตัวอย่างเช่น Stock Future หุ้น future ในกระดาน TFEX เนี่ยมาช่วยหุ้นลงขนาดเนี้ย
อืม อ่า
พอร์ตผมสบายชิลเลย
ยัง เริ่มเปลี่ยน mindset สามารถลงทุนทั้งฝั่งขึ้นและฝั่งลง
เออ
จิตใจในการที่จะเล่นในแต่ละสินทรัพย์เนี่ยก็จะนิ่งขึ้น
ครับ
แล้วก็จะรู้สึกว่าทุกๆ สภาวะของตลาดเนี่ยเราสามารถอยู่รอดกับมันได้ไม่ว่าจะขึ้นหรือลง
อืม
เห็นไหม ไม่ว่าจะป้องกันความเสี่ยงหรือเก็งกำไร ฟิวเจอร์สก็ตอบโจทย์ทุกสถานการณ์
สมมติจุดเข้าอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า จุดที่ไม่ควรจะสูงเกินอยู่ที่ แปดร้อย มันห่างกัน ยี่สิบห้า จุดเนาะถ้าคูณ สองร้อย เข้าไปมันเสียหาย ห้าพัน เนาะเราวางเงิน ห้าหมื่น ถ้าเราผิดทางเนี่ยเราโดน ห้าพัน มันคือ
อา
สิบเปอร์เซ็นต์ของเรานะแต่คราวนี้ไอตอนคำนวณกลับต้องเข้าใจว่าตอนเสียหายอ่ะเราจะเสียหายเป็นมูลค่าเท่าไหร่ของเงินที่เรามีอยู่ไอนี่คือจุดสำคัญ
ครับ
ยี่สิบเอ็ด Day Challenge TFEX เพิ่มพลังพอร์ตด้วย Future and Option สมัครโลด